สามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ
อะไรนี่
เนี่ยขาตั้งกล้องที่พี่เอาใหม่มันไม่มีหัวคือกัน
อันนี้มันจังดีเด็
ยังดีอยู่แต่ว่ามันไม่มีหัว
ในหัว
ไม่มีหัว
แวบไม่มีหัวแวบแวบ
แล้วจะเอามาทำไมขาตั้งกล้องไม่มีหัวแล้วจะให้หนีบยังไง เออตายแล้ว
หาซื้อเอาไงกับเอาไว้ให้ใช่อีกไง
ไม่แล้วหนูไปซื้อเอาหนูจะสั่งอยู่
ฮะ
สั่งแล้ว
ตังเร็วนี้สั่งซ่อมทางอันเนี้ย
ใช่ จ้ะ
เอาอันนี้ไม่เอาเนี่ย
ไม่เอา
อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยทนเท่าไหร่หรอก
ช่างเอี่ยวคลิป
แต่เอ้ยแต่แต่ยี่ห้อดีอยู่นะตัวเนี้ย อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ฮะไม่รู้อะจำไม่ได้นานแล้ว
จำไม่ได้นานแล้ว จำไม่ได้แต่นานแล้วนะครับ
ใช่จำไม่ได้
เอาพูดภาษาไทยกลางนี่
ภาษาทางกลางอ่ะพี่สอนดีกว่านะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหนครับ
วันนี้จะไปไหน วันนี้จะไปงานศพกับแม่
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 เอ็งเนี่ยมันเหนอออกวะ
วันนี้จะไปงานศพกับแม่
นั่นมันยังออกเหนอเลยอ่ะ
มันไม่ได้พี่มันไม่ได้
ไทยกลางเขาให้พูดไทยกลาง
วันนี้จะไปงานศพกับแม่
เออมันต้องออกแบบนี้ มันจะไปทางของเจ้าของอย่างเดียวเลยนั่นน่ะ
เอาพี่มันก็ทำยังไงได้เรา มันไปทางนู่นเหรอ
วันนี้ได้ไปเกี่ยวข้าวไหม
วันนี้นางไม่ได้ไปเกี่ยวเขาจ้ะ
ไม่ได้ไปเกี่ยวข้าว
ไม่ได้ไปเกี่ยวข้าว
ก็ทาดอ่ะ
เอฟ ซี นุ่นครับขอบคุณนะคะ ไม่ใช่เนาะพี่เอี่ยวภาษาโคราชก็แบบนี้แหละแจ๊กกี่ไฮนั่งพูดภาษาไทยกลางอะพี่แต่ว่านั่งไปไม่เป็นนะทำยังไงดีสวัสดีนะคะ คนดูสามร้อยแปดสิบสามโอ้ยแปดสิบสองเมื่อกี้เหลือสามร้อยคน
จะถึงห้าร้อยไหมเนี่ย
ไม่ถึง
เอาถ้าถึงห้าร้อยโดนเตะ
พี่พี่รีบออกเดี๋ยวนี้อย่าเข้ามา
เอาถึงห้าร้อยผมให้เตะผมเลยเอานี่ เอาถ้าถึงห้าร้อยพี่ให้เตะเลยเอา
ลูกพี่เตะแทนนั่งหน่อยเด้อเอา
เอา
เตะเลย
แรงๆเลย
ใช้ให้ให้เวลาเหลืออีกสิบนาทีเอานี่
สามร้อยสามร้อยแปดสิบสอง
เหลืออีกสิบนาทีให้ให้มันได้สามสิบ
สวัสดีนะคะคนดู
ถ้าได้ห้าร้อยผมให้น้อง น้องเตะเลย
พี่พี่เอ็มพี่โอ้ยลุงเอ็มลุงเอ็มต้องไปแชร์เร็วๆเร็วๆให้คนมาดูห้าร้อยคนเร็วๆพี่เร็ว สวัสดีนะคะ คนดูสี่ร้อยคนนะคะ สามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้
เอาห้าร้อยได้เตะเลย
เฮ้ยพี่เร็วๆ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 
เอาห้าร้อยเอา ห้าร้อยถึงไหม
สี่ร้อยสิบสามเร็วพี่เร็วๆโอ้ยออกแล้วเหลือสี่ร้อยเก้าคน
เอา ใครว่าถึงไหมเนี่ย จะโดนเตะไหมเนาะเรา
ลุงเอ็ม แชร์ลงชุมชนแล้วเฮ้ย
อู้สี่ร้อยแล้ว
เฮ้ยแค่สี่ร้อยเอ๊ะไม่ถึงดอก
พี่อีกร้อยหนึ่ง
เอาลุ้นครับ ลุ้น
อีกเร็วหนึ่ง
เอาผมจะโดนเตะหรือไม่
ต้องให้ช่างเอี่ยวเป็นครูภาษาแล้ว
นะครับ เอาไหมโอเคไหมถ้าถึงห้าร้อยอ่าให้น้องนุ่นเตะตูดไหมโอเคไหมทุกคน
ลดลงเร็ว
โอเคไหมทุกคนโอเคไหม โอเคไหม
ช่างเอียวโดนแน่
ไม่โดนไม่โดนผมไม่โดนครับ
ผมเตะด้วยคน
ไม่โดน
สวัสดีนะคะพี่ๆน้องทุกคนสามารถคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ
สี่ร้อยเจ็ดแล้ว นี่ไงพี่สมพรสวัสดีค่ะ
ไหน
สมพรมงคลซอสสวัสดีซอสเสือ
นั่นไง
พี่เอกไหม พี่เอกไหม
และแสดงความคิดเห็นหลายๆ
ไม่ใช่ พี่สมพรไม่รู้จักหรอกไม่รู้
ไปยัง คนสวยเอ้ยขอบคุณนะคะ
ถึงไหมจะถึงไหม
ไม่ถึง
เอฟ ซี ทางอะไรนะ
สวัสดีครับพี่สมพร
เอฟซี ทางอำนาจเจริญครับจ้า
อ่านไม่เห็นอ่ะ
ไอ้ปอนมายังนี่ ปอนยกมือหน่อยดิปอน
ห้าเหลือสามร้อย
เหลือสามร้อยแล้วอดเก่ง
เอา ถ้าถึงถ้าถึงอ่า
สาวอ่ะ
สามสิบเมื่อไหร่โดนแน่นอนไอ้นุ่นเอง
พี่
นุ่นเองต้องโดนพี่เตะ
พี่ต้องให้พี่อย่าออกกันพี่ต้องรีบเข้ามามาเลยจ้าเอ้ยขอบคุณนะคะ
เอา ไหนปอนอยู่ไหน
นี่ช่างแอดมินช่างโฟน นี่ใช่ไหมพี่ โฟนไหนพี่
ปอนรถเกี่ยวอ่ะ
อ๋อ สวัสดีครับหนุ่มเอ็ม
ไม่ใช่ ใครปลอมไม่เกี่ยว
โอ้ช่างปอน
สวัสดีนะคะพี่พี่น้องทุกคนกินเขากันเนี่ย เอฟ ซี ทางใจขอบคุณนะคะ นางฟ้ากับมาเฟียหนุ่ม ที่มีความโหดได้ ใครพี่ น่ารักอ่ะ
ไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึง
น่ารักอ่ะสาวแคปกับน้ำฝนดำสิ่งเด้อจ้าพี่ อีกปอนหนึ่งยังไม่มาพี่
ยังไงก็ไม่ถึงห้าร้อย
อดแล้ว
โดนนี่นี่เนี่ย ถึงใกล้จะถึงสามสิบแล้วถ้าสามสิบหมดเวลา ใครได้ก็คือได้โดนอ่ะ
แชร์ครับแชร์แชร์ไปที่ Facebook นะครับ วีมันแชร์ไม่ได้ทำยังไงดี มันเป็นในหน้าอะ
อ่าเขาจะแชร์เขาจะดัน
สวัสดีครับร้านนุ่นสวัสดีค่ะใครเนาะคนคนพัดถิ่น เสียงเหนือเหนือรักมากขอบคุณนะคะ สวัสดีสบายดี เอฟ ซี จากสปป.ลาวขอบคุณนะคะดัน พี่ไม่อยู่โดนเต้เลยอ่ะพี่พี่เร็วๆ
เอาลองพูดไทยดูเอา
มันโต๊ะคือเก่านะพี่ทำยังไง
นี่ขอบคุณเอฟ ซี เขาด้วยเนี่ยขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนี่เออเอาลองใส่ให้เขาดูด้วย
มันมี มันมี
เออเอา
มันอยู่บอกมีพี่ เอฟ ซี ชื่ออะไรนะชื่อจิรพงษ์ส่งมาให้นางหมวกเพราะว่าเห็นนางไม่ใส่นะ ไม่เห็นนางไม่ใส่หมวกเลยส่งหมวกมาให้ยังเท่เลย หมวกอะไรเนี่ย แวบยังเท่เลยพี่เอ็มจะบอก น้องแปะลิงก์ YouTube ใน TikTok เด้อ
ดูมันใส่ ดูมันไปบอก เอฟ ซี
ยังเท่เลยคนมีรูจมูกนะแต่ว่าไม่มีรูปปากอะจีนเขายังไงอะเฮ้ยใส่อันนี้แหละเวลาไปข้างนอกเนาะเพราะว่าโควิดเดี๋ยวมันติดโควิด
แม่อาบน้ำเสร็จแล้วป๊าด แม่อาบน้ำกี่นาทีถามแม่ดูดิ
นี่จะซัด แม่ แม่อาบน้ำหรือแม่วิ่งหาน้ำ
ไม่ถ้าแม่ออกมา นานแล้วแม่แจ๊ตั้งนานแล้วนี่แม่รอเวลาว่านานแล้วนะนี่ที่ออกมานี่
แม่แกเข้าไปเมื่อกี้เอง แม่วิ่งผ่านน้ำใช่ไหม
อืม
นั่น รอรอดูว่าคนจะอาบน้ำอีกไหมนั่น
ก็สเม็ดถึงมาเด้อจ้าน่ารักเสมอขอบคุณนะคะเพิ่งดูช่องช่างเอี่ยวเซ็ตพี่ดูช่องช่างเอี่ยวเซ็ต เอฟ ซี พี่เอี่ยวครับจ้าขอบคุณนะคะนี่มีอีกอันหนึ่งนะพี่เด้อนั่งจีบอก แต่ว่าอันนี้ไม่มีรูจมูกอะทำยังไงดีเดี๋ยวหามันจะขาด
อันนี้เป็น เจาะเจาะก็ไม่ได้อีก
แล้วมันขาด คนนั่งมองไม่เห็นอะทำยังไงดี
อุ้ยตาหายไปไหน
ไม่มีตาเลยตอนเนี้ย
มองเห็นไหมนั่นน่ะ
เห็นอยู่นิดเดียวก็จะขนาดนะคะเนี่ย
นั่นแหละจะได้ไม่ดำเนาะ
โอ้ตายเลยอะหายใจก็ไม่ออกเลยพี่จ๋า
อันนี้หายใจออกกว่านั้นไหม อันไหนใส่ดีกว่ากัน
อ่ะอันนี้ป้าพี่มีรูจมูกนะอันนี้มันไม่มีรูจมูกอ่ะ
อันนี้แหละโควิดมันเข้าไปไม่ได้
โอ้ตายแล้วนุ่นไม่ได้ไปเกี่ยวเขานี่ไม่ได้ไปเกี่ยวสวัสดีนะครับพี่พี่น้องทุกคนนะคะสาวหนอคอมเมนต์ทักทายกันได้โอ้ลืมไปบอกพี่ถ่ายลงเนาะ
ไหน หันไปดูดิ
นั่นคิดว่าอะไรตุ๊ดแห่แห่
ไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึงโดนแน่นอน
อีกสี่นาทีนะคะ
อ้าว
ช่วยดันให้ถึงห้าร้อยเลยนะคะนั่งไม่งั้นเดี๋ยวนั่งจะโดนลูกพี่นั่งเต้ จ้า อะไรปียชัด
หนูก็ไม่รู้ หนูเรียนหลักจบมาหนูก็จะไปบวชแล้ว
ป้านั่งไปเป็นถึงงานเลยป้าเดป้าพุ่มไม่รู้นี่ อะไรนะสวัสดีครับสาวหนุ่มสวัสดีค่ะ
ทุกวันนี้นุ่นคนดังแล้วดิ คนรู้จักเยอะแล้วดิ
ใส่บางอย่างระวัง กระจายเป็นโจทย์
พวกแม่นะว่าน้องนุ่นน่ะมันไม่ค่อยเต็ม
มันเต็มแหละมันเกิน
สวัสดีครับพี่เอียวสวัสดีจ้ะ อะไรนะเมื่อกี้ อ่านท่านเหรอ
วันนี้น้องนุ่นก็จะไปงานศพ
ซื้อรถเกี่ยวอีกคันป่ะครับพี่นี่ยิ่งใหญ่หมดเลยจะซื้ออีกคันได้ยังไง
นี่ไม่ใช่อะไรนะนี่เยอะนะเนี่ยบ้านเนี้ย
เยอะเลยสวัสดีค่ะ
เห็นรถเยอะๆนี่ไม่ใช่รวยนะครับพี่น้อง
สาวน้อยเมตตาสวัสดีค่ะ
ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
นุ่น
ใช่ใช่พี่
ใช่ไหม
ใช่
เห็นรถเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ใช่รวยนะ
อุ้ยพี่นั่นจะบอกรวย
เป็นหนี้เขา
รวยหนี
รวยหนี้
รวยหนี
หนี้อยู่ประมาณกี่แสน
ทำเป็นล้านไปเหลืออีกหลายล้านอยู่พี่จริง
กี่ล้าน รถเกี่ยวเสร็จยังทั้งสองคัน
ๆรถเกี่ยวยัง
ยัง
เหลืออีกขั้นหนึ่งพี่เหลืออีกขั้นหนึ่ง
โอ้
เหลืออีก
เมื่อไหร่จะเอาคันนี้ไปเทิร์นเอาสี่ประตูรุ่นใหม่
มัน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 มีแต่งานไง
รอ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 นางเปิดรายได้ YouTube ได้ก่อนแล้วนั่งอยู่ไป
มัน เพราะว่างานก็บ้านน่ะ
ใช่ไหม
พี่พี่ช่วยสนับสนุนนางได้เลย
เพราะว่า
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ทำบุญไงมันก็เลยจังหวะมัน
สนับสนุนคือ
สนับสนุนถ้าได้ สร้างรายได้ใน YouTube จะออกรถใหม่ให้แม่
ใช่ ใช่ใช่พี่แต่ว่าต้อง
อันนี้เนี่ยสัญญาแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่แต่ว่ามันต้อง
อืม
เออ
พดเนี่ยแม่ก่อนก็ได้เลย
มีคนมีคนไอ้นี่นะ
เอาปลดหนี้ก่อนไหมเอาปลดหนี้ก่อน
โอเคคนนี้ก่อนก็ได้โอ้แต่ว่าตั้งหลายล้านโอ้ตายแล้ว พี่นั้นมันต้องใช้เวลาเก็บอีกประมาณสองปีเนาะแต่ถ้าเกิดว่าพี่อยากให้เร็วๆน่ะพี่ต้องเข้ามาดูคลิปนางบ่อยๆนะคะขอบคุณนะคะล่วงหน้า
เออ สองปี อืม
ติดตามนางได้นะคะ
อืมช่องไหนล่ะ
นุ่นลูกสาวชาวนานะคะ
อืม
ในในเพจก็ชื่อนุ่นลูกสาวชาวนาเหมือนกันนะคะใน TikTok ก็
เพจทำยัง
เพจทำเลยพี่อุ้ยสองพันคือสองพันเลยด้วยนะกี่โบ
ทำแล้ว โอเค
โอ้คนติดตามอ่ะใช่ แล้วแล้วแล้วก็เขาเรียกอะไรเดี๋ยวใน TikTok ก็นุ่นลูกสาวชาวนาเหมือนกันนะคะขอบคุณล่วงหน้านะคะพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะขอบคุณหลายๆวิสี่ร้อยหนึ่งคนโดนเต้นจริงๆอีกแค่สองนาทีตายเลยดัง
โดน
แก่งน้องเกินช่างเอียว เดี๋ยวพาช่างดมกับสอนมาเยี่ยมน้องเหมือนเหมือนอะไรพี่
โดน
ว่าที่บ้านแม่น่ะมัน พ่อย่าเพิ่งเสียก็มีน้องชายเอาลูกมาอยู่คนนึง
น้องเลยบอก พี่จ๋า โปรดช่วยน้องที ป้าแก่คนนี้
<laughs> ดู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 ทางโน้น
มีคนมีป้าดูป้ารีบกดดูเร็ว
ป้าไม่ลูก
ดูทางโน้นกดดูครับ
ๆ
กดดูทุกวันแต่ว่าไม่รู้จะกดจะยังไงนะ
กดกระดิ่งต้องไปกดอยู่วัดครับ
โอ้ย
ถ้าสับตะไคร้ต้องไปสับอยู่ข้างบ้าน
ก็ยังว่าจะให้เขาซับให้นี่ให้เขาเอ็ดให้ มันจะได้ขึ้นเร็วๆ
อ่ะกดติดตามด้วยกดติดตามด้วย มีแผนกอันนี้คือญาติพี่น้องแม่นะครับ
แม่หนูนะคะ
ญาติพี่น้อง
ติดหนี้หลายล้านนะคะรถสายหลายคันรถไหลเกี่ยวหลายคันหนูกับบ่มีเงินหนูก็ติดหนี้
ทุกคนไม่ต้องแปลด้วยว่านักพูดเร็วคือใครดูเลย ได้ยินไหม ไปทางหมดทางครอบครัวนะกี่บอก
เอาติดตามยังติดตามยัง ญาติพี่น้องญาติพี่น้องมีกี่คนกดทุกคนเลยเด้อ
ใช่พี่อ่ะอันนี้นางยอมหัวสีดำน้องมันยังไม่ออกเฮ้ยสวัสดีนะคะคนร้อยสี่สิบเก้าคนอีกห้าสิบคนพี่รู้เลยอุ้ยมันอยู่โดนเตะเลยดูอ่ะเฮ้ยแค่ไม่กี่
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับ หมดแล้วเอา สุดแล้วหมดแล้วครับสามสิบแล้วห้าสองหนึ่งศูนย์ <laughs>
ตายแล้ว
หยอกหยอกอ่ะโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วน้องนุ่นบ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ